ครับวันนี้ก็ยังอยู่กับแปลงเดิมนี่แหละครับ กว่าจะเสร็จ แต่ละแปลงเนี่ย งานฟาวมันจะทำช้านะครับเพราะว่า ฝนมันเพิ่งหมดไปนะครับ ทีนี้มันเป็นจุดที่ clearing เนี่ยมันจะมีพวกต้นไม้รากไม้เยอะนะครับ มันก็จะ soft ตามหลุมต้นไม้เนาะที่เราขุดออกนั่นแหละ มันจะช้าจุดนี้แหละครับ มันจะไม่เหมือนงานขึ้น layer นะครับ ถ้าขึ้น layer คือ จะ ทำฟาวเสร็จแล้วเนี่ย พอขึ้น layer ก็ถ้าเปียกมันก็จะเปียกทั้งแผงนะครับ ถ้าเราตากได้ พอดีก็ปูก็คือเสร็จไปเลยนะครับมันจะไม่เหมือน งาน foundation นะครับ มันจะมี soft ไม่ซ้ำที่นะครับ แก้ตรงหนึ่งออกตรงหนึ่งแก้อีกหนึ่งก็ไป soft อีกจุดหนึ่งนะครับ ใช้เวลานานนะครับยิ่ง แปลงนี้เนี่ยระดับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ เราอยู่ประมาณขอบที่เห็นนั่นแหละครับ ก็ยิ่งจะต้องทำให้ดีนะครับ ถ้าว่ามันขึ้นสูงก็ อาจจะมีหย่อนๆกันนิดหนึ่งนะครับผมแต่ในขึ้นไม่สูง ขึ้นประมาณ10 เซน15 เซนเนี่ยแหละครับ จะต้องทำชั้นฟาวให้มันอยู่ทั้งแปลงนะครับ จะไม่ปล่อยให้มีซอฟ หลุมใดหลุมหนึ่งไว้นะครับ ประเด็นนี้แหละครับเราจึงต้องทำการจิกมิกลึกลงไปถึง1ไว้มีดหรือว่า50 เซนเลยทีเดียวนะครับ ข้อดีของการมิกลงลึกก็คือเวลา ช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยดินมันจะมีความชื้นอิ่มตัวหมด ทั้งหมดทั้ง ข้างๆและก็ไอ้ใต้ดินด้วยนะครับถ้าเรามิกลึกลงไป50 เซนเนี่ยไอ้ชั้น50 เซนเนี่ยมันน้ำมันจะไม่ดันขึ้นมานะครับ มันจะไม่ซอบในภายภาคหน้านะครับ เพราะว่าจากที่เคยสังเกตหรือเคยทำมานะครับ ทำช่วงหน้าแล้งเนี่ย พอทำงานฟาวเนาะ ทีนี้พอเรา ลูบพวกเศษหญ้าเศษอะไรออกหมดเนี่ยเราก็เห็นว่าแข็งใช่ไหม พอเห็นว่าแข็งเราก็ไม่ได้ มิกลงลึกนะครับ ไม่ได้มิกลงลึกทีนี้พอ เข้าหน้าฝนเนี่ย รถวิ่ง รถหน้างานเราเนี่ยวิ่งนวดไปนวดมาก็มันก็ระเบิดขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้มิกลึกนะครับ ปัญหาที่ว่าทำไมถนน บางที่ถึงพังเร็วถึงทรุดถึงระเบิดนะครับ ก็ปัญหาก็อาจจะเกิดจากจุดนี้ได้เหมือนกันนะครับ ว่าตอนทำหน้าแล้งมันก็แรงมันก็แข็งนะครับ พอแข็งก็ไม่ได้ทำการมิกลงลึกใต้ดินเท่าไหร่ พอเข้าหน้าฝนก็น้ำมันก็ดันขึ้นมาจากข้างล่างใต้ดินนะครับ ทีนี้ก็รถหนักวิ่งช่วงหน้าฝนก็จะระเบิดนะครับ <laughs> เกิดแก๊สนะครับนี่ ตรงที่มันมีรากไม้เยอะๆหรือมีเศษหญ้าหมักหมมอยู่ใต้ดินนะครับ เหม็นนะครับ เวลาเรารื้อ ตากขึ้นมาเนี่ยกลิ่นแก๊สมันจะออกมาเลย เน่ามาเลยนะครับ ก็คือสาเหตุหนึ่งของ การซอฟของถนนเหมือนกันครับ ถ้ามี พวกจุลิแค่อะไรวัตถุอินทรีย์นะครับ รากไม้ใบไม้ เศษหญ้าเงี้ย ถ้ามันถูก ทับถมไว้ใต้ดินมันก็จะเกิดแก๊สแล้วมันก็จะดันขึ้นมานะครับ นี่ก็รอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็จะได้ไป กรีดตากอีกข้างหนึ่งนะครับ เหม็น ช่วงนี้ก็จะเห็นอยู่คันเดียวก่อนนะเพราะว่า <laughs> เปิดงานอยู่3จุดนะครับ พอดีตัว ล้อโตก็มาจากโคราชนะครับ ก็อยู่นู่นหน้าสะพานมิตรภาพนะครับ จุดหนึ่งก็อยู่โพนทรายจุดหนึ่งนะครับ3จุด ก็แยกๆกันอยู่ เพราะว่างานมันไม่ได้ เป็นงานเยอะนะงานเก็บนะเก็บตาม ทางเชื่อมตามคอสะพานนะครับ หรือแม้แต่ตามแยกก็เล็กๆน้อยๆมันจะไม่เหมือนช่วงงานเปิดใหม่นะ เปิดไงในบูแล้วครับ 2-3 คัน 4-5 คันแต่ก่อนมิกแปลงเดียวกันสนุกสนาน รถ10 ลง10 ล้อวิ่งเทดินฝุ่นตลบอบอวน <laughs> อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้ สักประมาณ10 โมงแล้วล่ะโดนแดดเนี่ย อันนี้ยังเช้าอยู่ครับไม่โดนแดดโดนลมไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแค่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามครับกด ไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับสวัสดีครับ